Microsoft ปฏิวัติวงการแท็บเล็ต เปิดตัว Surface ในประเทศไทย
สวัสดีค่ะ ดิฉันขวัญจิราดลบัญญาเลิศค่ะ คุณกำลังชม iSociety ค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะ ขวัญอยู่ที่ Terminal 21 ค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะมากันที่งานเปิดตัวปฏิวัติวงการ Microsoft ของประเทศไทยค่ะ ซึ่งมีการเปิดตัวแท็บเล็ตนะคะ 2 รุ่นด้วยกันค่ะ ก็เป็นรุ่น Surface นะคะ แล้วก็มีการวางจำหน่ายวันนี้เป็นวันแรกของประเทศไทยด้วยค่ะ ส่วนรายละเอียดเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามด้านในกันค่ะ
บริษัท Microsoft ประเทศไทยจำกัด เปิดตัว Surface อย่างเป็นทางการ โดยวางจำหน่ายทั้ง 2 รุ่นพร้อมกัน คือ Surface RT และ Surface Pro ครั้งแรกในประเทศไทย ชูจุดขายแท็บเล็ตที่ปฏิวัติรูปแบบการใช้งาน ที่รวมเอาประสบการณ์ทั้งความบันเทิง และการทำงานเข้าไว้ด้วยกันค่ะ
ผมอยากให้ คนไทยทุกคน ได้มีโอกาสใช้ Surface จังเลยขอบคุณครับ
ตอนนี้นะคะ ขวัญอยู่กับกรรมการผู้จัดการบริษัท Microsoft ประเทศไทยจำกัดค่ะ จุดเด่นของตัวนี้เนี่ยมีอะไรบ้างคะ
Hi, thanks. Good to be here. This is the Surface Pro. It's meant for businesses. It's a full PC, runs a Core i5 Intel processor. With the Surface Pro, it's got a full PC functionality, but it is a tablet at the same time. So you have the ability to turn around and remove your keyboard, click it back in if you just want to use it as a tablet. From a business standpoint, manageability and security is very important. Very secure, so full Windows security functionality for businesses. And it's got a little pen, so you can start to write on it when you want to turn around and take notes. You don't have to have a separate book, you don't have to have a separate iPad, or you don't have to have a separate machine. All you need is the Windows Surface Pro, and you have a PC and a tablet in your hands.
จุดเด่นของ Surface RT ก็คือว่าตัวนี้ครับจอเนี่ยจะเป็นจอ High Definition นะครับหมายความว่าเป็น 16:9 ท่านสามารถจะดูหนังได้แบบว่าตั้งแต่ขอบถึงขอบเลยนะครับตัว Surface RT จะมีขีดความสามารถก็คือว่าเป็นแท็บเล็ตก็จริงแต่ว่าจะสามารถ run Office ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพกแท็บเล็ตตัวนี้สามารถทำงาน Office ได้ไม่ต้องถือ 2 ตัวนะครับ Surface RT มีความสะดวกในการใช้มีคีย์บอร์ดนะครับตัวคีย์บอร์ดสามารถทำงานเป็นแบบฝาปิดได้นะครับคีย์บอร์ดสามารถใช้เป็นคีย์บอร์ดแบบ Touch Pressure Sensitive ได้คีย์บอร์ดสามารถแบบนี้ไม่ทำงานนะครับเป็นแบบนี้ได้นะครับ Surface RT จะมีขาตั้งนะครับมาเรียกว่า Kickstand นะครับอันนี้ก็ทำให้สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกทุกที่ทุกเวลา นอกจากนี้เรายังมีจอหน้าขอไปกล้องหน้ากล้องหลัง ซึ่งเป็น High Resolution ถ่ายวิดีโอได้ถ่ายภาพได้นะครับมีความพร้อมมากที่จะใช้งานเป็นอุปกรณ์คู่กายท่านไปทุกที่ทุกเวลาสำหรับ Work and Play ครับ
ภายในงานมีเซเลบริตี้คนดัง อย่างทับทิมมัลลิกาหลีกภัย พิธีกรรายการสุดฮอต We Are So เพื่อร่วมเฉลิมฉลองการวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการ ท่ามกลางสื่อมวลชน แฟนๆ Microsoft และ IT Lover ที่มาร่วมงานกันอย่างคับคั่งค่ะ
ประทับใจมากเลยค่ะ คือวันนี้ได้ทดลองใช้ดูนะคะ แล้วรู้สึกว่ามันเข้าคอนเซปต์ของตัวทัพทีมเองเลย ก็คือ work and play work and play at the same time ก็คือทัพทีมเนี่ยเป็นคนที่ติดโซเชียลเน็ตเวิร์กมาก ต้องยอมรับเลย เพราะว่าเราทำงานอยู่ในสื่อออนไลน์ด้วยก็คือ VRZO เป็นรายการที่on air ทาง YouTube นะคะ แล้วเราก็ต้องเช็คเรตติ้งทั้งทาง Facebook YouTube Instagram ทุกทาง เพราะฉะนั้นเนี่ยรู้สึกว่าตอบโจทย์เราจริง ๆ อันเนี้ยค่ะ
อย่าลืมนะคะ คลิกคลิปเข้ามาชมกันเยอะๆค่ะ รายการ iSociety นะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปพบกับความ Society แบบนี้ตลอดเวลานะคะ และคราวหน้าค่ะ ขวัญจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนก็ห้ามพลาดค่ะ วันนี้ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะคะ พร้อมกับขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆค่ะ จาก Garden by Fine Now T ด้วยค่ะ วันนี้ขวัญขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการชมรายการ iSociety ตอนอื่นๆ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ ibizchannel.com และร่วมกิจกรรมเพื่อลุ้นรับของรางวัลกับเรานะคะ ได้ที่ facebook.com/isociety3d ค่ะ